วันนี้เราจะเรียนเรื่องของการใช้โปรแกรม SketchUp สร้างแก้วไวน์แล้วก็ขวดน้ำนะคะ โดยใช้เครื่องมือ Follow Me ในการสร้าง ก่อนอื่นนักเรียนต้องเข้าไปที่ Windows เลือก Model Info เลือก Unit และกำหนดหน่วยวัดของวัตถุตามภาพนะคะ คือ Format เลือกเป็น Decimal หน่วยวัดเป็นเซนติเมตร แล้วก็ Precision นะคะ ให้เลือกเป็น ศูนย์จุดศูนย์ เสร็จแล้วก็ปิดไป ต่อไปค่ะ วัตถุนะคะ ในแบบฝึกหัดเราได้กำหนดว่าต้องมีความสูงไม่ต่ำกว่า สิบสี่ แล้วก็ไม่สูงเกิน สิบเจ็ด เซนสำหรับแก้วไวน์นะคะ เพราะฉะนั้นเราสร้างเส้นนำกันก่อนเลยนะคะ โดยใช้เทปมิวเซียมนะคะ ดึงขึ้นไปนะคะ สิบสี่ เซนค่ะ แล้วก็เส้นที่สองค่ะ ดึงขึ้นไป สิบเจ็ด เซนค่ะ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ เราใช้เครื่องมือ Rectangle นะคะ หรือว่าสี่เหลี่ยม วาดทับลงไปตรงเส้นนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ นี่ค่ะ ส่วนแก้วโดยปกติจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน สิบ เซนนะคะ หรือ อ่า ถ้าครึ่งนึงก็คือ ห้า เซน เราใช้ Follow Me ในการวาดจะเป็นวาดแค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นต้องใช้ตลับเมตรหรือเทปมิวเซียมนะคะ ในการวัดว่าครึ่งหนึ่งคือ ห้า เซนนั้นมีขนาดตรงไหนนะคะ ได้ขนาดเท่านี้นะคะสำหรับ ห้า เซน ต่อไปค่ะ เราจะวาดส่วนของฐานแก้วกันก่อน โดยใช้เครื่องมือลายหรือดินสอนะคะ วาดแบบนี้ค่ะ จะใช้ ห้า เซนเลยก็ได้หรือว่าจะน้อยกว่าก็ได้นะคะ วาดเฉียงๆเอียงๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ก้านแก้วส่วนใหญ่จะประมาณ หนึ่ง เซนนะคะ แต่ครึ่งหนึ่งของ หนึ่ง เซนเราจะใช้แค่ ศูนย์จุดห้า ค่ะ เสร็จแล้วใช้ลายหรือดินสอนะคะ วาดเส้นตรงโดยคลิกที่จุดที่มีรอยปะนะคะ แล้วก็ตัวของพื้นแก้วนะคะ ลากขึ้นไปค่ะ ตามความเหมาะสมนะคะ ว่าต้องการให้แก้วไวน์สูงแค่ไหนนะคะ อ่า ประมาณนี้ อ่า นะคะ ประมาณนี้ ดูได้นะคะ เสร็จแล้วลบ ใช้ยังลบลบค่ะ ลบส่วนเกินออกนะคะ แบบนี้ อ่า ต่อไปค่ะ เราจะวาดส่วนของตัวแก้วไวน์กันนะคะ เราจะใช้เครื่องมือ เอ อาร์ ซี สำหรับการวาดขึ้นวงกลมนะคะ ดัดโค้งหน่อยหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งปล่อย พอได้แก้ว ตามที่ต้องการเราค่อยปล่อยนะคะ ต่อไปค่ะ ให้ใช้ตัว ลายนะคะ วาดจากจุดตรงนี้นะคะ ดึงขึ้นไปนิดนึงเอียงเบาๆนิดหน่อยนะคะ แบบนี้ จะสุดเลยก็ได้หรือจะไม่สุดก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงค่ะ เราจะได้แก้วกันขนาดนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้แก้วทรงสูงกว่านี้เราก็ สามารถทำได้นะคะ โดยการลบตรงนี้ค่ะ ลบเส้น ตรงกลางออกตรงนี้ออก แล้วก็วาดเส้นใหม่ได้นะคะ วาดเส้นตรงนะคะ เสร็จแล้วก็ ใช้ เอ อาร์ ซี วาดจุดนี้ถึงจุดนี้ ให้เส้นต่อกันนะคะ แล้วก็ดัด แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ลบส่วนเกินนะคะ ต่างๆออกโดยใช้ยางลบกับ Eraser นะคะ ลบเส้นที่เกินออกนะคะ ออกให้หมดเลย เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องวาด ให้เส้นมันเป็นลักษณะซ้อนกันเหมือนแก้วนะคะ ให้ใช้ตัว นี้ค่ะ offset นะคะ ดึงออกมาแบบนี้นะคะ ศูนย์จุด สอง นะคะ เมื่อลากมา ศูนย์จุดสอง นะคะ ก็จะได้แก้วแบบนี้ ให้สร้างเส้นตรง โดยใช้เครื่องมือลาย ลากขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ อ่า เกินไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราลบส่วนเกินออก โดยใช้เครื่องมือ Eraser ค่ะ ไปด้านล่างค่ะ ไปดูว่าแก้วเราอยู่ตรงไหนนะคะ Eraser เรียบร้อยนะคะ ใช้ ดินสอนะคะ วาดส่วนนี้ถึงส่วนนี้ ค่ะ ลบเส้นที่ไม่จำเป็นออกค่ะ ข้างล่างลบออกให้หมดนะคะ เพราะตรงแก้ว เราจะ ให้ยังคงไว้อยู่นะคะ นี่แบบนี้เอาลบออกให้หมดเลยค่ะ เหลือแค่แบบนี้นะคะ ลักษณะของตัวแก้ว เสร็จแล้วด้านบนเราจะใช้ เอ อาร์ ซี นะคะ ทำเพื่อให้วัตถุ มีรูปร่างมนนะคะ ดึงขึ้นให้พอประมาณนะคะ มันขึ้นอยู่กับขนาดของตัว แก้วนะคะ ว่าจะดึงมากหรือดึงน้อยให้ดู ความสวยงามแล้วกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ได้แล้ว ลบเส้นที่ไม่จำเป็นออกค่ะ เราจะได้แก้วเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะวาดเส้นตรงจากแกนกลางลงมา เพื่อที่เวลาเราใช้คำสั่ง Follow me นะคะ หรือเครื่องมือ Follow me เนี่ย ตัววัตถุจะได้ไม่กลวง ตัวพื้นก็จะเรียบสนิทนะคะ ไม่มีรอยรั่ว พอได้เส้นตรงแล้ววาดวงกลม นะคะ ด้านล่างแบบนี้ อาจจะต้องเป็นเส้นสีแดงหรือเส้นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องอยู่ในแนวราบกับพื้น แล้วก็ต้องใหญ่กว่าวัตถุนะคะ ดูรูปร่างนะคะ เป็นแบบนี้ ต่อไปค่ะ ให้คลิกที่เครื่องมือ select คลิกที่วงกลมด้านนอกที่เป็นขอบนะคะ ให้เป็นสีน้ำเงินหรือสีแดงตรงขอบเท่านั้นนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเราจะสร้างวัตถุให้เป็น วงกลมนะคะ แล้วก็ใช้ เครื่องมือ เนี่ยค่ะ Follow me นะคะ คลิกที่วัตถุ แล้วก็ คลิกทีเดียวเลยค่ะ มันก็จะหมุนรอบตัวเองแบบนี้ค่ะ ก็จะได้แก้วแล้วนะคะ ได้แก้วแล้วนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเสร็จแก้วแล้วก็ ให้ทำการ ลบเส้นตรงกลางออกนะคะ เส้นตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็ วัตถุที่เป็นวงกลมข้างล่างลบออกค่ะ แก้วของเราจะได้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าแก้วของเรามีรอยต่อใช่ไหมคะ ให้ใช้เครื่องมือ select ค่ะ คลุมแถบดำ คลิกขวาตรงวัตถุนะคะ เลือก Soften and Smooth ค่ะ แค่นี้เองค่ะ อันนี้เป็นบอกว่าจะให้มันกลมกลืนแค่ไหน Smooth แค่ไหนนะคะ อ่า แบบนี้ แล้วก็กดปิดไป แล้วลองคลิกดูก็จะเห็นว่าแก้วของเรากลมแล้วนะคะ ไม่มีรอยต่อแล้วนะคะ เมื่อเราสร้างแก้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นการสร้างขวด ขวดที่จะสาธิตจะเป็นขวดที่มีรูปทรง หกเหลี่ยมกับขวดที่มีรูปทรงเป็นวงกลมนะคะ เราทำวงกลมกันก่อนนะคะ ใช้วิธีขั้นตอนเดียวกันกับการสร้างแก้วนะคะ ก็คือให้สร้าง วัตถุนะคะ โดยใช้ Rectangle วาดรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ ในโจทย์กำหนดไว้ว่าขวดต้องสูง ยี่สิบ เซนถึง สามสิบ เซนนะคะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอใช้ตัวตลับเมตรก่อนนะคะ ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ นะคะ เมื่อเราได้ขนาดของ ส่วนสูงนะคะ เราก็จะใช้ตัวเครื่องมือ Rectangle นะคะ วาดออกมาให้ห่างจากแก้วหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาตอนวาดรูปสวิงนะคะ หรือใช้ฟอร์มฝั่ง Follow Me ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวขวดนะคะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ ไม่เกิน สิบ เซนเช่นกันค่ะ สำหรับความกว้าง เราก็จะใช้ตัวตลับเมตรค่ะ ดึงจากด้านข้าง ครึ่งหนึ่งของ สิบ เซนก็คือ ห้า เซนเช่นกันค่ะ พิมพ์ ห้า แล้วก็ enter ได้เลยนะคะ พอเราได้เส้นนำแล้ว เราก็จะวาดตัวก้นขวดกันก่อนเลยค่ะ โดยใช้เครื่องมือ เอ อาร์ ซี กำหนดนะคะว่าจะเอาก้นขวดเล็กใหญ่แค่ไหนนะคะ ให้มันมนๆนะคะ ประมาณนี้ ให้มันพอสวยงามนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ วาดเส้นตรงขึ้นไปนะคะ ขวดจะเอา สูงแค่ไหนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าตรงเส้นตัดคือฝาขวดเนาะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ นี่คือตัวขวดนะคะ เสร็จแล้วเราใช้ ดินสออีกเช่นกันค่ะ วาดเฉียงนิดนึง นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใช้ตัว เอ อาร์ ซี นะคะ ในการวาดเส้นโค้งนิดนึงให้สวยงามนะคะ จะทำคอขวดให้ดู เอ่อ มีรายละเอียดนิดนึงนะคะ คลิกปุ๊บ อ๋อ ลืมไปค่ะ ทำส่วนของฝาขวดก่อนนะคะ ว่าคอขวดใหญ่ประมาณแค่ไหน ส่วนใหญ่จะใส่ประมาณ หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสองห้า นะคะ จุดสองห้า ใส่ หนึ่งจุดสองห้า แล้ว Enter ค่ะ เอ อาร์ ซี เหมือนเดิม คลิกแล้วลาก เราจะได้ขวดที่ดูดีขึ้นมาหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ มีรายละเอียดขึ้นมา เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวตลับเมตรนะคะ ดึงขึ้นมานิดนึงให้พอดีกับตัวจุดขวดเมื่อกี้นะคะ ดึงขึ้นไปอีกหนึ่ง ศูนย์จุดสองนะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดสาม เดี๋ยวเราจะทำเป็นส่วนของฝาเกลียวนะคะ ศูนย์จุดสาม ทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง เรามาทำกันนะคะ ใช้ตัวลาย วาดวัตถุขึ้นค่ะ ใช้ เอ อาร์ ซี คลิกจุดที่หนึ่ง พิมพ์ค่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่ะ ต่อไปค่ะ จุดนี้ถึงจุดนี้นะคะ ดึงขึ้นมาค่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่ะ Enter นะคะ แล้วก็อันที่สามค่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่ะ เสร็จแล้วใช้ลายวาดเส้นตรงค่ะ แล้วก็วาดเส้นตรงอีกค่ะ แบบนี้ เราจะได้ส่วนของขวดนะคะ เมื่อได้รายละเอียดแล้วให้ใช้ Rectangle ลบค่ะ ลบเส้นนะคะ แบบนี้ ลบออกให้หมดเลยค่ะ เส้น พอเราได้ขวดแล้วนะคะ แบบนี้ เราจะต้องใช้ลักษณะขวดเห็นนะคะ ตรงปากขวดจะมีลักษณะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้คือส่วนของ ฝาเกลียวนะคะ ที่เราออกแบบไว้ ตอนนี้เราจะใช้คำสั่ง offset ค่ะ offset ตรงนี้นะคะ ดึง ดึงเข้ามา ศูนย์จุด หนึ่ง ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ขอบส่วนของตัวขวดนะคะ ใช้ตัวดินสอนะคะ หรือลายวาดขึ้นข้างบนค่ะ ส่วนข้างล่างนะคะ ส่วนของขวด ให้ใช้ลายวาดเช่นกันค่ะ วาดตรงนี้ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ ลบส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกค่ะ ดูว่าลบออกหมดหรือยังนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ลบออกให้หมดค่ะ เราจะได้แบบนี้ ดูภาพรวมนะคะ นี่จะได้รูปร่างแบบนี้นะคะ เมื่อขยายก็จะเห็นว่ามันมีพื้นที่ที่เป็นวัตถุอยู่นะคะ สีทึบๆ ใช้ลายนะคะ วาดเส้นลงมานิดนึงค่ะ เพื่อที่จะวาดรูปวงกลมค่ะ เป็นตัวนำนะคะ ใช้ Circle วาดนะคะ วงกลม ดึงออกมาให้ใหญ่กว่าวัตถุตรงก้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้เครื่องมือ ใช้เครื่องมือ Follow me ใช้เครื่องมือ Select นะคะ คลิกที่วัตถุแบบนี้ จะเป็นเส้นสีน้ำเงินนะคะ แต่ว่าของครูเป็นสีแดง เสร็จแล้วก็เลือก Follow me คลิกที่วัตถุค่ะ แบบนี้ ก็จะได้เป็นขวดนะคะ ที่เมื่อหงายดูก็จะเห็นว่าข้างในเป็น เป็นกลวงๆนะคะ เดี๋ยวครูจะย้อนกลับไปก่อนนะคะ แล้วให้ดูว่าทำรูปทรงอื่นเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวครูขอ copy ก่อนนะคะ ใช้คำสั่ง Ctrl V และ Ctrl ใช้คำสั่ง Ctrl C และ Ctrl V ในการคัดลอกแล้วก็วางนะคะ อันนี้นะคะ มาดูวิธีการทำเหมือนเดิมนะคะ ใช้คำสั่ง circle วาดวงกลม นี่เป็นวงกลมก่อนนะคะ เสร็จแล้วเลือก select เส้นขอบนะคะ ที่เป็นวงกลม เสร็จแล้วขยายใหญ่หน่อยนะคะ เพื่อที่เห็นวัตถุชัดๆ คลิก Follow me เลือก เลือกวัตถุเห็นไหมคะ นี่เลือกที่ตัวนี้นะ ที่ตัววัตถุที่เราวาดไว้ค่ะ คือขวดนั่นเอง คลิกค่ะ ก็จะได้ขวดเป็นรูปวงกลม ต่อไปค่ะ ตัวนี้เราอยากได้รูปหกเหลี่ยมใช่ไหมคะ เราไปที่ตัวนี้ค่ะ Polygon แล้วก็พิมพ์เลขหกนะคะ Enter จะสังเกตว่าเป็นรูปหกเหลี่ยม เอาเมาส์มาชี้ค่ะ Endpoint ลากให้ใหญ่กว่าก้นวัตถุนะคะ นี้ เสร็จแล้วใช้เครื่องมือ Select ค่ะ คลิกที่ขอบ เพื่อเลือกว่าให้ให้วัตถุที่เราจะทำมันหมุนไปตามเส้นหรือว่าตัวแม่แบบที่เราเลือกไว้นะคะ ก็คือหกเหลี่ยมนั่นเอง เสร็จแล้วใช้เครื่องมือ Follow me ค่ะ คลิกที่วัตถุค่ะ ก็จะได้วัตถุตัวขวดรูปหกเหลี่ยมนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือขวดหกเหลี่ยม เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้คือเป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ นักเรียนก็เลือกสีจากตรงนี้นะคะ นี่ สี เลือกสีว่าต้องการให้แก้วสีอะไรอย่างเช่นเลือกสีชมพูแล้วก็เทลงไปเลยค่ะ อ๋อ สีครูจะเพี้ยนเพี้ยนหน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสีที่เราเลือก ต่อไปค่ะ อ่า อ่า ต่อไปค่ะ เป็นการพิมพ์ชื่อหรือข้อความ ให้คลิกที่ตัว A นะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปเลยค่ะ เลขที่ เอ่อ ให้พิมพ์ชื่อ นามสกุล ห้อง แล้วก็เลขที่นะคะ ชื่อหาย อ่ะ ครูพิมพ์ใหม่แล้วกันนะคะ เลือกเป็น Center นะคะ แล้วเลือก Place เนี่ยค่ะ พยายามวางเป็นแนวตั้งนะคะ แบบนี้ เราจะเห็นว่าวัตถุมันใหญ่ ชื่อใหญ่กว่าตัวพวกขวดพวกแก้วนะคะ วิธีแก้คือให้นักเรียนคลิกที่ตัวนี้ค่ะ สเกล ใช้ได้ทั้งตัวหนังสือแล้วก็ตัววัตถุเลยนะคะ คลิกที่สเกล กดปุ่ม Control บนคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกตรงมุมนะคะ มุมใดมุมหนึ่งก็ได้ที่เป็นมุมทั้งสี่มุมนะคะ แต่ต้องกด Control ด้วยเพื่อที่ให้มันย่อขยายด้วยที่มันเท่ากันทั้งทุกด้านค่ะเสร็จแล้วก็ใช้เครื่องมือ Move นะคะ ลากวัตถุมา ชื่อเรานั่นเองนะคะ แล้วลองขยายมองดูว่าโอหรือยัง คลิกเครื่องมือวางแบบนี้ค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ มีรูปภาพมีชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะวางไว้ข้างบนก็ได้ เพื่อไม่ให้บดบังแก้วนะคะ แล้วก็เวลาส่งก็ให้นักเรียนเอียงนิดนึงนะคะ ให้ครูเห็นแบบนี้นะคะ หนึ่งเห็นชื่อ เห็นแก้ว เห็นขวดนะคะ ว่าเป็นยังไง เสร็จแล้วก็แคปหน้าจอส่งด้วยนะคะ แล้วก็ส่งไฟล์เข้าใน Classroom เอ่อ ใน Google Drive ที่ครูแชร์ไปด้วยนะคะ